สวัสดีค่ะเพื่อนๆผู้สนใจในไพ่ยิปซีทุกๆท่าน วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่สี่ไม้ วงกลมที่4ในต้นไม้แห่งชีวิตคือเมตตาและพลังของดาวพฤหัส มหาเทพสุด เลข4แทนความมั่นคง วางโครงสร้างเสาสี่ต้นที่เหมือนซุ้ม แล้วมีพวงเถาวัลย์องุ่นประดับตกแต่งแทนงานเฉลิมฉลอง งานฉลองการเก็บเกี่ยวแรก เสาสี่ต้นตกแต่งแทนการเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยวผลผลิตแรกของฤดูกาลหมายถึง สิ่งที่ลงทุนทำงานจากไพ่1 2 3ไม้ และไพ่สี่ไม้ แสดงว่างานเริ่มมั่นคงในระยะต้น ให้ผลตอบแทนแรก มีเงินมีบ้านที่ดินที่มั่นคง เสาของบ้านกำลังคิดซื้อบ้าน เรือนหอ วางแผน งานแต่ง หรือซื้อของเข้าออฟฟิศ ซ่อมปรับปรุงบ้านใหม่ การวางโครงสร้างของงานให้มั่นคงในระดับแรกแล้ว คนรักพาไปรู้จักครอบครัว งานรวมญาติ เช่นงานบวช งานฉลองรับปริญญา ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดหัวใจ กดติดตามช่องให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ